ค่ำนี้ที่สวนจันทร์อีกวันหนึ่ง วันนี้มีฝนตกมา พอพาให้ชุ่มเย็น นาติดสวนจันทร์ที่ชาวนามาไถกลบไว้ คงอีกไม่นานก็จะได้คราดได้หว่าน ข้าวกล้าก็จะงอกขึ้นมาเขียวขจี ซึ่งเป็นสีแห่งความสดชื่น ถ้ายังร้างจากข้าวกล้าอย่างนี้ มันก็เป็นสีแห่งความแห้งเหี่ยวเป็นธรรมดาครับ